พูดให้คนเลิกโง่งมงายไร้สาระได้ ถ้ากูพูดให้คนเห็นความจริงได้ ถ้ากูพูดแล้วคนเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองประหยัดเงินประหยัดทองใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขสบาย เดินกลับเข้ามาหาหลักธรรมคำสอนพระเจ้า กูจะพูดต่อไป ยิ่งห้าม ยิ่งยุกูบอกให้ หลักธรรมพระเจ้ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง ยิ่งปิดบัง ยิ่งไม่รุ่งเรือง พวกมึงกำลังจะปิดบังธรรมะพระเจ้า พวกมึงกำลังจะปิดปากกูไม่ให้กูพูดตามหลักความจริง มึงกำลังจะเอาประเพณีมาใหญ่เหนือกว่าความจริง มึงกำลังจะเอาความเชื่อมาอยู่เหนือกว่าความจริง กูไม่หยุดพูด กูจะพูดอย่างนี้แหละ ใครจะด่ากูไม่สนใจ กูไม่รู้สึกเสียใจ ไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ กูไม่รู้สึกอะไรเลย คนยิ่งด่ากูเท่าไหร่ กูยิ่งพูดมากเท่านั้น ใครยิ่งเสียประโยชน์มากเท่าไหร่ กูยิ่งอัดเต็มมากเข้าไปเท่านั้น ไม่กลัว กูบอกแล้วกูไม่เคยกลัวต่อความตาย ต่อให้กูตายกูก็รอด ถ้ากูพูดสัจจะความจริงแล้วกูตายกูรอด ใครจะมีปัญหากับลักษณะการพูดกูแค่ไหนก็ตาม กูไม่เคยสนใจ เพราะกูพูดอย่างนี้แล้วคนฟัง อยากจะมีปัญหาเชิญมีไปเลย อยากจะรังเกียจเดียดฉันกูรังเกียจไปเลย อยากจะฟ้องร้องกูฟ้องไปเลย กูไม่สนใจ ถ้ากูต้องติดคุกเพราะกูพูดความจริง กูก็ยอมติด ทำไมกูต้องกลัว แม้แต่ความตายกูยังไม่กลัวนับภาษาอะไรกับติดคุกทำไมกูต้องกลัว แล้วที่กูติดคุกก็ไม่ใช่ติดคุกเพราะกูพูดความจริง แต่ติดคุกเพราะกูหมิ่นประมาท เพราะคนใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริง เพราะไปขุดคุยอะไรต่างๆนานามาฟ้องร้องใส่ร้ายกู แต่ถ้ากูจะต้องจำนนด้วยหลักฐานแล้วกูต้องติดคุกกูก็ติดทำไมล่ะ ติดได้ ติดเดี๋ยวกูก็ออกมา ออกมากูด่าใหม่ เอาสิ แต่กูจะระมัดระวังไม่ให้กูโดนฟ้องมากขึ้น เอาสิ กูพูดอะไรก็พูดได้ กูแสดงความเห็นอะไรกูก็แสดงได้ แต่กูจะไม่แตะใครอีกต่อไป เพื่อจะได้ไม่ต้องโดนคดี กูจะไม่เอ่ยชื่อ กูจะไม่พูดถึงใคร กูจะไม่พูดถึงลัทธิองค์กร กูจะไม่พูด แต่กูจะพูดตามหลักสัจจะความจริง ใครก็ฟ้องกูไม่ได้ เอาสิ กูระวังขึ้นกว่าเยอะ ตั้งแต่กูโดนฟ้องมากูระวังขึ้นเยอะ แต่กูด่าฉ่ำเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ใครจะเกลียด ตายซะ เพราะคนเกลียดมันมีลักษณะยังไงรู้ไหมมันจะตามเฝ้าดมไข่กูอย่างเงี้ยทุกวัน เกลียดกูเหรอ ตายซะ เพราะอะไร สันดานมึงเวลาเกลียดชอบตามเฝ้าดมไข่กู มึงจะตามฟังกูอย่างเงี้ยทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงทุกคลิปมึงจะฟังกูหมดเพราะมึงเกลียดกู มึงจำไว้คนที่เกลียดคนอื่นนะ มันจะชอบเฝ้า ดมหำกู มึงเกลียดใครมึงจำไว้มึงจะตามเฝ้าเขาว่าจะพูดผิดตรงไหนจะจับผิดมึงยังไง เขาจะได้เอามึงไปด่าได้ถูกต้องเนี่ยคนเกลียด เพราะฉะนั้นถ้าเกลียดกูตายซะ เพราะมึงยิ่งเกลียดกูกูยิ่งด่า มึงยิ่งด่ากูยิ่งด่า มึงยิ่งฟัง มึงยิ่งฟังมึงก็ยิ่งทุกข์ร้อนในใจ มึงก็ยิ่งรังเกียจเดียดฉันกู มึงก็ยิ่งทุรนทุรายชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวก สมน้ำหน้า เกลียดต่อไปนะเพราะกูจะไม่หยุดด่าเฝ้าดมไข่กูต่อไปนะเพราะกูจะยื่นให้มึงดมเต็มที่เลย นี่คือสันดานคนเกลียดคนมันจำไว้ใครเกลียดกันนะมึงจำไว้ เนี่ยลักษณะของคนเกลียดเวลาเกลียดมันจะเฝ้าเลยมึงจะพูดผิดตรงไหนคำไหนมึงจะจับผิดจะเฝ้ามึงทุกคลิปจะตัดคลิปวิดีโอมึงไปใส่ร้ายป้ายสีตัดครึ่งไม่ตัดครึ่ง ดมไข่กูต่อไปนะอดทนดมต่อไป ดมหำกูซะ สมน้ำหน้าที่ต้องมานั่งเฝ้าดมหำกู สมน้ำหน้าที่ต้องมานั่งเสียเวลาตัดคลิปอัดคลิปด่ากู สมน้ำหน้าที่ต้องมานั่งเฝ้ากูว่าวันนี้กูจะพูดผิดพูดพลาดเรื่องไหนสมน้ำหน้า ดมไข่กูต่อไปนะ แล้วไข่กูก็ไม่รู้เหม็นหรือ